กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนนะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวแอลหยุดร้านเครื่องมือนะคะ พี่น้องจ๋าสิพาพี่พาน้องนะคะ ไปหาเบิ่งตัวเลขเด็ดๆกันนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลพาพี่พาน้องนะคะ มาอยู่คำชะโนดนะคะ พี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ฮอดแล้วนะคะ เดี๋ยวนั่งจักคราวสก่อนสนทนากันจักนาทีสองนาทีนะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวแอลมาหยังวะติสาวแอลนะคะได้ยินข่าวว่าแม่ค้าอยู่คำชะโนดนะคะ เพิ่นถืกเลขมาแล้วสามงวดค่ะพี่น้องจ๋าสามงวดแล้วบ่แม่นธรรมดานะคะ คนสิเฮงอยู่สามงวดนะคะ พี่น้องจ๋างวดนี้นะคะสาวแอลกะฟ้าวมาเลยค่ะฟ้าวเก็บร้านได้ยินข่าวปุ๊บสาวแอลมาปั๊บเลยค่ะ พี่น้องจ๋าฟ้าวมาหาตัวเลขดีๆเด็ดๆให้พี่ให้น้องได้ชมได้ติดตามกันนะคะ พี่น้องจ๋าฟังคลิปสาวแอลดีๆนะคะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ พี่น้องจ๋าคุยกันจักนาทีสองนาทีซะก่อนนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลฝากกดติดตามช่องในเด้อช่องสาวแอลมหาเฮงจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ พี่น้องจ๋ากดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแอลมหาเฮงด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพื่อสิเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปของสาวแอลเนาะสาวแอลหูจักว่าพี่คนนี้นะคะ เพิ่นถืกเลขปั๊บนะคะ เพิ่นทักไปหาสาวแอลนะคะ ว่าเพิ่นถืกเลขนะคะ เพิ่นอยากมาแบ่งปันแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าอยากมาแบ่งปันแนวทางสู่พี่สู่น้องหลายๆคนนะคะ ได้เบิ่งได้ติดตามได้ชมกัน เพื่อสุคนนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อหลายๆคนสิมีโชคไปนำเพิ่นนะคะ พี่น้องจ๋าไปกันเลยนะคะ พี่น้องจ๋าไปสอบถามเพิ่นสากอนเนาะสาวแอลกำลังสิเดินทางไปร้านเพิ่นนะคะ พี่น้องจ๋าย่างตากแดดมาจักหน่อยแหน่บ่เป็นหยังเนาะอดได้อยู่นะคะ เดี๋ยวสาวแอลสิพาเดินทางไปร้านพี่เพิ่นนะคะ พี่น้องจ๋าร้านพี่เพิ่นอยู่ข้างหน้านะคะฮอดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าฮอดแล้วเนาะ
แม่ค้าอยู่นี่แหละอุดหนุนช่วย
สวัสดีค่ะ
จ้า
ได้ยินข่าวว่าถูกหวยหลายงวดแล้วถูกหวยจักงวดล่ะคะ
สามงวดละจ้า
ป๊าดเอาเลขมาแต่ไสคือสิ
<laughs>
เอาเลขมาแต่ไสคือถือคักถือแน่แท้
เลขมากแหม
อันงวดนี้ได้แล้วบ่จ้า
ได้แล้วจ้า
ถูกสามถูกสามงวดนี่ได้หลายปานใดคะถูกสามงวดนี่
โอ้ย อันถือเที่ยละอันบ่ซื้อหลายดอกเที่ยละสี่สิบห้าสิบบาทนี่ล่ะซื้อหลายมันบ่ได้
งวดนี้มีโตมักแล้วบ่คะ
มักเจ็ดหนึ่งแต่ว่ามันอั้นแล้ว
ได้เด็ดๆตัวใดงวดนี้ได้เด็ดๆตัวใด
นี่ล่ะเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะจ้า แต่ว่ามันซื้อบ่ได้ดอก
หามันซื้อได้ พี่น้องจ๋าฟังเอาเด้อจ้าเจ็ดหนึ่งนะคะ ไปหาหยิบฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสาวแอลว่าแนะนำให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะไปจับฉลากกินแบ่งผู้ละใบสองใบเสี่ยงโชคไว้เนาะแม่ค้าร้านนี้เพิ่นถือเลข
ถึงเลยหน่อยหนึ่ง
เพิ่นถือเลข มาสามงวดละจ้านี่เพิ่นขายลูกชิ้นขายที่คำชะโนดนะคะ พี่น้องจ๋านี่เบิ่งเอาเด้อร้าน
ไม่ห้าบาทจ้า
นั่นเห็นบ่ไม่ห้าบาทจ้ะพี่น้องจ๋านั่นถือแพง ถือค่าถือแน่ไม่ละหานะคะ อยู่อยู่ข้างหน้าถนนนะคะ มาก็จะเห็นลานเลยนะคะ
ที่ศาลเก่าจ้า
อยู่ศาลเก่านะคะศาลน้อยนะคะ พี่น้องจ๋าบ่แม่นศาลใหญ่เด้อ
ปู่สัญญา ศาลปู่สัญญาเฮานี่ล่ะจ้า
จ้ามาอุดหนุนพี่เพิ่นได้นะคะสาวแอลก็มาเอาตัวเลข ดีๆเด็ดๆนำพี่เพิ่นแหละเนาะได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือเลขหลายถือเลขสามงวดแล้วจ้าสาวแอลก็เลยพาพี่พาน้องมานำตัวเลขกันนะคะ
โอ้กินหมดเสียบใหม่ก่อน
เดี๋ยวสาวแอลสิขอเบิ่งตัวเลขนำพี่เพิ่นนะคะ ว่าพี่เพิ่น พี่เพิ่นได้ซื้อแนวทางในวันที่หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตัวใดนะคะ เอาใส่จ้ามีตัวใดแน่ เอาโซเลขจักหน่อยแน่ ให้พี่ให้น้องเฮาสุข
นี่จ้า
ร่ำๆรวยๆไปนำกันแน่ ตัวนี้นะคะ พี่น้องจ๋าพี่เพิ่นได้ตัวนี้เนาะพี่เพิ่นมักห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะคะงวดนี้
จ้า ซื้อเอาเด้อ ซื้อวัยรุ่นอย่าซื้อหลาย
อันนี้เสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า แคปนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ โชคๆเฮงๆไปนำกันนะคะ พี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้า